สี่สามสอง
สวัสดีค่ะ Behind the Scene วันนี้นะคะ เราก็จับตัวจอมขมังเวท
อืม
อาจารย์เขียวเทพทอง มาออกรายการเมาส์มันสนั่นเมืองบันเทิงนะ
อืม
อาจารย์
ครับ
ถ้าใครซื้อเวก้าบาล์มอาจารย์จะแจกอะไร
งวดหน้างวดหน้ามาแล้วเนี่ยเพราะอาจารย์มาแต่ทุกคนนะแจ้งมาในรายการเลยว่าซื้อไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
อาจารย์จะมีหลวงพ่อพัดมาฝากสำหรับสิบท่านแรกเลยก่อน
อ่าศูนย์แปดหนึ่งเก้าแปดสี่ห้าแปดห้าหก
นะ
แล้วจะติดต่ออาจารย์ไปทำพิธีเบอร์
ศูนย์แปดแปดสี่แปดเจ็ดสี่ห้าหกเจ็ด
อ่าแล้วก็เรามีโปรมิกซ์ของคุณไนท์อดีตพระเอก
อืม อืม อืม
รูปหล่อของเรา
อืม อืม
ไม่ต้องกลัวติดโควิด
อืมครับ
นะคะไม่ตายไม่ติด เขาเป็นมาจากญี่ปุ่น
นี่ โอ้มีผงโยเกิร์ตนะฮะฟูโอ่โต้แล้วก็ผงแลคติเอจำกัดแบคทีเรียแล้ววิตามินดีสามโอ้อันนี้ใช้ได้เลยครับอืม
ใช อ่ะ อันเนี้ย
อืม
ให้อาจารย์ไปเลย เอาซองไปก่อน อันนี้เดี๋ยวขอโฆษณา
ครับ ได้ครับ
ให้อาจารย์เป็นซองไปลองทานก่อน
ครับผมครับอืม
นะติดตามในเมาส์มันสนั่นเมืองบันเทิงเสาร์อาทิตย์นี้เนาะอาจารย์
ได้เลย
อ่า โอเค
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับโชคดีครับโชคดี ครับ
Behind the scene
ครับครับโชคดีครับ